สวัสดีคุณผู้ชมช่อง TheTruthkaea ครับวันนี้เสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าอยากให้ผ่านเดือนเมษาและเดือนพฤษภาคมไปเร็วๆ เพราะว่าอากาศนั้นร้อนจัดเหลือเกิน อุณหภูมิในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเฉียดเข้าไป 40 องศาแล้วนะครับ แต่เชื่อว่าความรู้สึกนั้นน่าจะมากกว่านั้น อุณหภูมิที่ร้อนจัดในหลายพื้นที่ของประเทศในเวลานี้ ส่วนหนึ่งก็คือฝีมือของมนุษย์เราเอง การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์เรามีส่วนในการทำให้โลกเดือดขึ้น และเราก็ต้องมารับผลของการกระทำอย่างที่เราเห็นในวันนี้ครับ ข่าวสารวันนี้ผมจะนำเสนอประเด็นการเข้าไปล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ น่าตกใจนะครับ เพราะว่าคนที่นำเข้าไปล่าสัตว์ในครั้งนี้เป็นถึงรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งขณะเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมตัวสามารถหลบหนีไปได้ แต่ก็รู้ตัวแล้วและขณะนี้ได้มอบหมายให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ รองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิหัวโจกแก๊งล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2567 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ เข้าจับกลุ่มกลุ่มคนต้องสงสัย ซึ่งกำลังปีนหน้าผาลงมาจากหลังแป บริเวณช่องทางขึ้นลงเขาป่าลีภูแคน โดยเมื่อกลุ่มคนดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่ต่างพากันวิ่งหลบหนี และมีผู้ต้องสงสัยหนึ่งคน ทราบชื่อภายหลังคือนายสุภชัยก่อกุล ได้ใช้อาวุธปืนสั้นที่พกติดตัวยิงใส่เจ้าหน้าที่ที่กำลังวิ่งติดตามจำนวน 3 นัด แต่เจ้าหน้าที่ได้หลบเข้าที่กำบังทัน จึงไม่โดนกระสุนปืน แต่นายสุภชัยสามารถวิ่งหลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่จับกลุ่มกลุ่มคนต้องสงสัยได้
แต่พวกบ่ดีคือพวก
2 คน
ตำรวจทหารวะ
และในที่เกิดเหตุตรวจพบอาวุธปืนยาวขนาด.22 จำนวน
อันนั้นฟันหั่นไม้จึกๆเลย ไม่เขา
1 กระบอก อาวุธปืนแก๊ปกระสุนดินดำจำนวน 1 กระบอก
อันนี้หนักกันหนักเนี่ย
และกระเป๋าสัมภาระจำนวน 7 ใบ อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อรรถพลเจริญชันษาเปิดเผยว่า ได้รับรายงานจากหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ วิชานนท์แสนผาลา ว่าเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวได้รับแจ้งจุดความร้อนฮอตสปอตจากดาวเทียมจำนวน 14 จุด บริเวณป่าแหลป่าเตย ท้องที่ตำบลนางแดด อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ จึงจัดชุดลาดตระเวนเดินป่าระยะไกลเข้าตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่ดังกล่าว จนกระทั่งคณะเจ้าหน้าที่ได้พบกลุ่มคนต้องสงสัย จึงได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม โดยเหตุการณ์เข้าจับกลุ่มในครั้งนี้สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ 2 คนได้แก่ พระมหามนตรีวรมนตรี สามเณรอติคุณมณีวงศ์ และมีผู้หลบหนีไปได้ 7 คนทราบชื่อภายหลังได้แก่ พระศรีสัจจารมุนี พระโนตสามเณรภูมิ นายสุภชัยก่อบุญ นายชยาวัฒน์ก่อบุญ นายชวดคำปัด นายบุญโฮมภูมิมะนาว คณะเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหามาบันทึกตรวจยึดและจับกุมที่สถานีตำรวจภูธรโนนเมา
โอเค ให้ไล่ตั้งแต่ ซ้ายมือ ที่
และขอให้พนักงานสอบสวนติดตามตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีมาดำเนินคดี
ว่าผู้นี้เป็นผู้ใด หลวงพี่ก็ บอกมาเลยเด้อฮู้กะ ฮู้ชื่อเล่นชื่อหยังกะบอกมาตามที่รู้นั่นล่ะ
ทั้งนี้สอบถามจากผู้ต้องหาซึ่งถูกควบคุมตัวได้
เนาะ ครับ
ให้การว่าหนึ่งในผู้ต้องหาที่หลบหนีไปได้
หลวงพ่อมีน
เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ
สุมีน คืออันนี้หลวงพี่โนต
ไล่ตั้งแต่ซ้ายมือ ที่ว่าผู้นี้เป็นผู้ใด
ครับ
หลวงพี่ก็บอกมาเลยเด้อฮู้กะฮู้ชื่อเล่นชื่อหยังกะบอกมาตามที่รู้นั่นล่ะเนาะ ครับ
อันนี้หลวงพ่อมีนครับ
หลวงพ่อมีน
สุมีนครับ
อ่า
ชื่อเพิ่นอันนี้หลวงพี่โนตครับ
มันไอ มานำกันบ่สองคนนี้
อันนี้อยู่วัดเดียวกันครับนี่ครับ
อ๋อครับโอเค
อันนี้เณรภูมิก็เป็นอยู่วัดเดียวกันครับผู้นี้ครับเป็นลูกวัด
อืม มึงรู้จักฉายาเพิ่นบ่
บ่รู้จักคือกันครับ
ผู้แรกนี่ตำแหน่งหยัง
ผู้แรกนี่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยหินฝนครับ
เจ้าอาวาสพร้อม
ครับ
อ๋อวัดหงหินฝนโอเคอันนี้เพิ่นก็เป็นลูกวัดปกติ
ครับเป็นลูกวัดครับ
อ๋อโอเค เนี่ยนี่บวชได้โดนยัง
อันนี้บ่แน่ใจคือกันครับเพราะว่ารู้จักกันปีนี้นะครับ
รู้จักที่นี่
ครับ
โอเคเนาะ เอาซ้ายจากซ้ายไปขวาเลย
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นกันว่าสาสาสา
สาสา
ครับ
อืม
อันนี้ผมถามชื่อเพิ่นเพิ่นบอกว่าส่วนส่วน
ส่วน
ครับบ่รู้ว่าชื่อหยังบ่
อ๋อ อันนี้คือซีคือไปน้ำกันไปเบิดไปน้ำกันเนาะ
ครับ
คนนี้เด้
แอบครับแอบ
แอบ
ครับ
อืมโอเค อันนี้ก็คือไปน้ำกันเบิดมีปืนทุกคนบ่นี่
อันนี้ก็น่าจะมีทุกคนครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเป็นพรานหมดทุกคนครับ
เห็นไอ้ แล้วบ่ไอ้เห็นเขาพกคือเห็นเขาพกอาวุธปืนเบิดทุกคน
เห็นเขาถืออยู่ครับ
เห็นเขาถือเลยเนาะโอเคทุกคนเลยเนาะอันนี้ก็มี
ครับเห็นเขาถืออยู่ ครับเห็นเขาถืออยู่
อันนี้ก็มี อ๋อ โอเค นี่เขา อันนี้เด้
อันนี้ชื่อไส้ครับใช่ใช่
ซื้อไส้ สองภาพนี่คนเดียวกันบ่ มึงออกบ่
คนเดียวกันครับคนเดียวกัน
คนเดียวกันเนาะ เพราะว่าอาจจะใส่เสื้อผ้าคนละมือ
ครับ
เนาะ
อาจจะคนละมือ
ครับฮู้จักอันนี้ฮู้จักว่าคนเป็นผู้ใด
อันนี้ บ่รู้จักเป็นพิเศษคือกันครับเพราะว่าเพิ่นขับรถให้คนที่ชื่อหลวงพ่อมีนครับ
หลวงพ่อมีอ๋อ
ครับก็เลยนั่นนะครับ
เป็นคนขับรถให้หลวงพ่อมีน
ครับ
อ๋อโอเค ซื้อไส้เนาะอันนี้ก็มี ปืนด้วยกันเนาะ
ครับ
หลังการรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่อง TheTruthkaea ครับ และถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่รักป่ารักสัตว์ป่า เราคือเพื่อนกันครับ